โตแล้วค่ะยี่สิบแล้ว
ฮะจริงเหรอ
ใช่หนูมีตั้งแต่แบบว่า
อ๋อ
ยังไม่ค่อยพร้อม
ยังไม่ค่อยบอกคือตอนนี้นี่คือพร้อมมากคุณแม่ใช่ไหมคะ
พร้อมมาก ใช่
ชื่อโอเค
เพราะน้องจบปีนี้แล้วค่ะเรียนจบปีนี้แล้ว
อ่ะ ดีเลยคุณแม่ มาเลี้ยงน้องต่อนะคะ ชื่อคุณแม่ไม่น่าจะจำวิชาได้แล้วแหละยี่สิบปีที่แล้ว
ลืมแล้ว
คุณแม่น้องพี่บอกว่าน้องน่าลอกมากเลยคุณแม่ โอเคนะคะ คุณแม่ เอ่อคนโตนี่คือได้กินนมแม่ไหมคะคุณแม่
กินค่ะแต่ว่ากินแค่ไม่ประมาณเดือนกว่าๆเพราะแม่ต้องกลับไปเรียนต่อ
อืม อ๋อก็เลยนี้
ใช่ใช่
โอเคนะคะ คนนี้ก็คือเต็มที่ใช่ไหมคุณแม่
เต็มที่หนูมีเครื่องปั๊มนมมีอะไรเรียบร้อย
เครื่องปั๊มนม เรียบร้อย
ใช่พร้อมทุกอย่าง
นะคะ อยู่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมคุณแม่ มีโอกาสเลี้ยงน้องเต็มที่เนาะ
ค่ะแล้วก็มีไปทำงานแต่ว่าก็ก็ว่าจะปั๊ม
อ๋อ อ๋อโอเค
ช่วงที่เราไปทำงานเราก็จะปั๊มปั๊มสต็อกเก็บไว้
โอเค โอเค ได้ค่ะคุณแม่นะคะเนาะอ่ามาค่ะลูกนะคะ เมื่อเช้าเนาะคุณแม่ก็ยังไม่ได้ส่งให้นะ พอดีว่าลูกสาวเพิ่งจะพร้อมนะคะ คุณแม่ก็เลยเพิ่งจะมาส่งให้นะ คุณแม่เนาะโอเคนะคะ ทีนี้นะคะ คุณแม่ก็ระหว่างที่น้องมาอยู่คุณแม่นะคะนะคะเอาให้คุณพ่อดูก่อน ระหว่างที่น้องมาอยู่คุณแม่ก็คือ พยายามเข้าเต้านะคะ คุณแม่นะทุกสองถึงสามชั่วโมงเนาะอ่าเวลาให้น้องกินนมแม่ให้ดูยังต่ำข้างละสิบห้านาทีโดยเฉลี่ยเนาะแต่ถ้าสมมติว่าครบสองข้างเลยยังไม่อิ่มก็สลับกลับไปข้างเดิมนะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้น้ำนมแม่อาจจะยังมาน้อยหรือว่ายังไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่เพียงพอน้องก็เลยอาจจะขอดูดบ่อยนิดนึงนะคะ
อือฮึ
คุณแม่นะคะนะ
อือฮึ
โอเคนะคะ
แต่ตอนคนแรกนี่แบบน้ำนมเยอะมากเลย
ใครทำผมให้อะ
ใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนั้นมันมันยังวัยรุ่นไงพี่
อืม ใช่วัยรุ่นมันก็เลยอาจจะมีเยอะ
ใช่มันอาจจะมีเยอะ
ใช่คุณแม่แต่ไม่เป็นไรนะคะ พอเรากระตุ้นมันก็จะสร้างนะคะคุณแม่นะโอเคนะคะ
อืม
แล้วก็คอยดูแลเรื่องฉี่เรื่องอื่นนะคะ คุณแม่ถ้ามีฉี่มีอือเราก็เช็ดออกไปตามปกตินะคะ คุณแม่นะคะเนาะโอเค แล้วห่อตัวนี่คือคุณแม่ยังจำได้ไหมคะ
ห่อตัว
ห่อตัวน้อง
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ยี่สิบปี
สิบปีสิบยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปี จำไม่ได้
ใครทำผมให้อะ
ยี่สิบปีผ่านไป
หวี
ทรงผมจับมากคุณพ่อสวย
เห็นไหมหวีเท่ากับที่เราซื้อมาเลยเห็นไหมที่บ้านเตรียมพร้อมหมดแล้วเพิ่งจะพร้อมเองอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ไหม เออใช่ไหมออกมาเลย
เพราะว่าหนูหนูมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะคลอดก่อนเพราะว่าคนแรกก็คลอดก่อนกำหนดเหมือนกัน
อืมใช่ใช่คุณแม่